ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมดูอย่างจริงจังนะที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจังแต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับ ช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือก3กองกองที่1สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่2สีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่3สีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือรักทางไกลความสัมพันธ์ทางไกลจะสมหวังไหมคุณกองที่1คุณได้ไพ่โอ้โห1ดาบเลยเหรอ เดี๋ยวมาขยายความกัน4เหรียญ ดูให้ดีอย่ารีบ6ไม้เท้าคุณยังมีทางเลือกอีกเยอะ10ดาบ ระวังความเครียดความเสียใจเดี๋ยวมาขยายความกัน Empress นะก็ดีนี่ The Empress แปลว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วไม่ว่าจะมีคนรักมีความรักหรือไม่นะคุณกองที่1มาขยายความกันหัวข้อนี้นะความรักความสัมพันธ์ทางไกลจะสมหวังหรือไม่บอกเลยว่าระวังนะระวัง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 ความห่างไกลจะทำให้ไม่เข้าใจกันระวังจะผิดใจกันด้วยเรื่องที่เขาเรียกว่าหึงหวงเรื่องไม่เป็นเรื่องความห่างไกลกันจะทำให้ผิดใจกันได้ง่ายมาก ต่างคนต่างมีภาระต้องทำทำไปก่อน นี่แล้วนอกจากนี้ในบางท่านนะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะ ระวังเกิดความเสียใจระวังโดนหลอกระวังไม่ตรงปกระวังคนทางไกลจะมาหลอกระวังอันนี้บางท่านนะย้ำว่าบางท่าน ถ้ายังไม่เคยเจอตัวจริงกันยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนส่งแต่รูปมาส่งแต่อะไรมาระวังให้ดีระวังไม่ตรงปกระวังเป็นโปรไฟล์ปลอมพูดตรงๆตามหน้าไพ่เลยจะมาหลอกให้เสียใจเป็นอย่างน้อยหรือถ้าอย่างมากคือเสียทรัพย์สินระวังนะครับแต่ถ้ารู้จักกันแล้วเคยเจอกันบ้างแล้วแต่ว่าช่วงนี้ห่างกันบ้างจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่เป็นไรคบได้นะต้องแยกเป็น2กรณีกรณีที่1คือรู้จักกันแล้วเคยเจอกันแล้วแต่มีเหตุต้องห่างกันขอให้ทำใจให้นิ่งๆมั่นคงต่อกันระวังการทะเลาะเรื่องหึงหวงเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ให้ต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองไปแต่ถ้าไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยระวังโดนหลอกนี่ประมาณนี้ตัวคุณยังอยู่ได้สวยๆไปถ้าคุณผู้ชายก็อยู่หล่อๆไป คือเรียกว่าอย่าพยายามดิ้นรนอะไรมากมายช่วงนี้มันยังอยู่ในสภาวะ เศรษฐกิจสังคมโลกที่ยังกระท่อนกระแท่นเอาแน่อะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ขอให้ประคองตัวเองกันไปก่อนนะทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองประคองตัวเองกันไปก่อนบอกเลยว่าใช้ชีวิตตามปกติอยู่นิ่งๆนิ่งๆไม่ใช่อยู่เฉยๆให้ขี้เกียจไม่ใช่นะอยู่นิ่งๆหมายความว่าใช้ชีวิตตามปกติอย่าไปดิ้นรนทำอะไรเพิ่มจนเกินงาม นี่คือความหมายของการอยู่นิ่งๆทำสิ่งที่เคยทำอย่าดิ้นรนเพิ่มไม่ใช่บอกว่าอยู่นิ่งๆอ่ะขี้เกียจเลยนอนเลยไม่ใช่ <laughs> อย่าไปตีความผิดทำตัวตามปกติ ดูแล้วความสัมพันธ์ทางไกลความรักทางไกลของคุณครั้งนี้นะพลังงานรวมนะ ยังไปได้ ก็ระวังสิ่งที่ผมเตือนเมื่อกี้ก็แล้วกัน คนที่รู้จักกันอยู่แล้วถ้ามีอันต้องห่างกันก็ระวังปัญหาความจุกจิกหน้าเล็กๆน้อยๆผิดใจกันงอนกันหึงหวงกันอะไรเงี้ยส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอกันเลยระวังโดนหลอกแค่นี้เองประมาณนี้นะครับความสัมพันธ์ทางไกลของคุณกองที่1นะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อความรักความสัมพันธ์ทางไกลจะสมหวังหรือไม่นะคุณกองที่2คุณได้ไพ่ Strength โอ้โห ก็ดูอบอุ่นดีนะยังรักกันดีอยู่แต่ว่ามี Hanged Man อาจจะต้องห่างกันนานหน่อย ไม่ต้องกลัว Wheel of Fortune โชคชะตาทำให้คุณกับเขาพบกันแล้วมันจะต้องดีครับ Wheel of Fortune นี่เราทำนายดีแต่ว่ามี Tower มาเตือน Tower จะเตือนอะไรเดี๋ยวมาขยายความกัน อ้าว10ถ้วยดีแน่นอนไม่แย่ไม่แย่ไม่ต้องกลัว10ถ้วยมาขยายความกันคุณกองที่2ความรักความสัมพันธ์ทางไกลครั้งนี้ของคุณจะสมหวังไหม ดูแล้วคุณและคนของคุณต่างก็เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันดี เพียงแต่ว่า ช่วงเนี้ยมันมีอันต้องห่างกันนานหน่อย ไม่ว่าจะไกลมากไกลน้อยมันก็จะมีความห่างกัน ใช้เวลาที่เขาเรียกว่ากว่าจะได้เจอกันยากลำบากกว่าจะได้เจอกันมาเจอกันไม่ได้ง่ายๆหรือว่า มาเจอกันได้แต่ว่าเจอกันแวบๆแล้วก็ต้องรีบกลับอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ที่แน่ๆคือคุณรู้สึกทางใจมันจะห่างเหินไม่ต้องกลัวไป โชคชะตานำพาคุณกับเขาให้มารู้จักคบหากันแล้ว ทุกอย่างมันจะดำเนินไปได้ด้วยดี เพียงแต่ว่าให้ระวังการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน Tower ไม่ได้ร้ายกาจในทุกกรณี กรณีนี้เขามาเตือนว่าระวังการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ผมตีความว่าอาจจะเป็นความน้อยอกน้อยใจชั่ววูบหรือว่า เวลาห่างกันนานๆจนรู้สึกขาดความไว้วางใจกันระแวงกันอะไรแบบนี้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันได้ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัว10ถ้วยยังยืนยันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงไปได้ดี ยังคาดหวังได้ถึงความยินดีร่วมกันในอนาคตคุณกองที่2พลังงานถือว่าค่อนข้างดีเลย แม้จะมี Hanged Man นะกับ Tower Hanged Man คือการห่างกันนานๆการมาเจอกันลำบาก หรือว่าได้เจอกันแป๊บเดียวอะไรแบบนี้ก็ทำใจแล้วกันเพราะยังไงโชคคุณดีอยู่ไม่ต้องห่วง ความรักความสัมพันธ์การให้เกียรติซึ่งกันและกันยังดีอยู่ ระวังการมีปากเสียงนะระวังการมีปากเสียงด้วยอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเอง ท้ายที่สุดมีความสุขแน่นอนกองนี้ทายง่ายมาก ไม่ต้องยืดยาวคุณกองที่2ความรักความสัมพันธ์ทางไกลของคุณจะยังคงไปได้ดี มีแนวโน้มสมหวังนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ทางไกลจะสมหวังหรือไม่นะ คุณกองที่3คุณได้ไพ่ The Chariot โอ้โห ตัวไกลใจห่างหรือเปล่า Magician ระวังความลุ่มหลงชั่วคราว Justice แต่ไม่ต้องกลัวครับผม ทุกอย่างมันยังคงไปได้ดี5เหรียญ ระวังใจตัวเองหน่อยHigh Priestess พลังงานกองนี้ค่อนข้างเป็นกลางๆไม่ดีไม่แย่นะมาขยายความกัน ไม่ดีไม่ร้ายคุณกองที่3ความรักความสัมพันธ์ทางไกลของคุณจะสมหวังได้ไหม ดูแล้วตอนนี้ความห่างไกลทำให้ใจคุณเริ่มไขว้เขวหรือเปล่า คุณเริ่มเขาเรียกว่าขออนุญาตพูดตรงๆนะไม่ได้ว่านะอันนี้อ่านตามหน้าไพ่มันไม่ตรงกับทุกคนนะครับผมนะเป็นพลังงานรวมนะ คุณมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอ่ะอย่าเพิ่งหัวร้อนอันแน่ๆอย่าเพิ่งหัวร้อนฟังก่อน แต่ว่ามันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไปตามปกติ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันมีความเหงาใจไงเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา มีความเหงาใจเกิดขึ้นทำให้เกิดการวอกแวกได้ง่าย วอกแวกได้ง่ายถ้ามีใครใหม่ๆเข้ามา ระวังความฉาบฉวยของคนที่เข้ามาเพิ่มนะครับระวังนะครับความสัมพันธ์เดิมดีอยู่แล้วถ้าคุณรู้จักกันอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าจำเป็นต้องห่างกันบ้างเนี่ยย้ำว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ ระวังใจตัวเองจะวอกแวกไปกับสิ่งที่เข้ามายั่วยุ บางทีความเหงามันทำให้คนเราเกิดการวอกแวกได้พอมีใครเข้ามาพูดมาคุยมันก็ชวนให้จิตใจเตลิดได้ระวังนิดนึงนะขอให้มั่นคงกับคนรักของคุณเอาไว้นะส่วนท่านที่ยังไม่เคยเจอกันเลยอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ายังเป็นไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อย่าเพิ่งคาดหวังมากก็แล้วกันเรียกว่า 50-50 ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ต้องเจอกันก่อนสักครั้งหนึ่งต้องเจอตัวจริงกันก่อนสักครั้งหนึ่งถ้ายังไม่รู้จักกันยังไม่เจอกันอย่าเพิ่งคาดหวังมากส่วนคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแต่มีเหตุต้องห่างย้ำเตือนเลยว่าระวังความอ่อนแอในใจระวังความเหงาในใจจะทำให้คุณวอกแวกกับคนที่เข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มประมาณนี้นี่แต่ไม่ต้องกลัว คุณยังมีสติอยู่เสมอนะ ขอแค่มีสติอยู่เสมอยังไปรอดได้ความสัมพันธ์นี้ยังไปรอดได้ อย่าไปทำอะไรที่ขาดสติเป็นใช้ได้ย้ำตรงนี้เลยอย่าทำการใดๆที่ขาดสติทั้งสิ้นนะประคองไปดีๆและความสัมพันธ์ความรักทางไกลครั้งนี้ยังคงเป็นไปได้ความไกลห่างทำให้คุณเหงาความไกลห่างทำให้คุณไขว้เขวได้แต่ถ้าคุณมีสติคุณจะประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้ครับโอเคครับโอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับ วิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ